สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame ครับผมอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense อีกแล้ว คนดูคงเบื่อ โอ้เจ้ากูเขียนดีคุณจะมาอวดอีกแล้วใช่ไหมว่าคุณ evo ได้ ก็ใช่ครับ ก็เหมือนเดิม ซึ่งแต่วันนี้นะครับผม evo ได้ทั้งโกคู5ดาวแล้วครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ลูวี่ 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 เดี๋ยวทุกคน ซึ่งนานผมเหนื่อยมากกับการเก็บให้ครบนะ คนอื่นอาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวสำหรับผมมันเหมือนเสียชีวิตไปค่อนข้องวันนะครับ มันก็ขึ้นค่อนวันนั่นเอง โดยที่เราต้องใช้ลูฟี่4ดาว3ตัว แล้วก็อีปากอ้านะครับผม4ตัวครับ แล้วก็อีเสื้อแดง4ตัวนะครับ ใส่หมวกนะครับ3ตัวนะครับ อีจมูกแผลบๆแบบไม่ใส่หมวกนะครับ1ตัวนะครับ ครับเรากดเลย3 2 1เรียบร้อยนะครับ ลูฟี่เกียร์4นะครับ เข้ามาปะทะอยู่ในตัวผมแล้วนะครับ อะไรเนี่ย โอเค ซึ่ง เราก็ได้ลูฟี่เกียร์4เอาอยู่นี่ ลูฟี่เกียร์4ไปเรียบร้อยแล้วผมลืม ผมคิดว่า ผมภูมิใจมากที่ผมยอมเสียเวลาทั้งชีวิตนะครับ เพื่อได้ลูฟี่ตัวนี้มาเหนื่อยใจ ต่อไปครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือคิรัวนั่นเอง ผมกำลังเก็บอุปกรณ์ให้ครบอยู่นะ โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเขียนดีโปรเกมของผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย